สืบเนื่องจากกรณีการฟ้องร้องทวงหนี้ของลูกหมีรัศมี ลิลลี่เหงียนและปูมัณฑนาค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการตอบโต้กันไปมาอย่างดุเดือดเลยล่ะค่ะ และเช้าตรู่วันนี้ค่ะ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพจทนายคลายทุกข์ของทนายเดชาได้โพสต์ข้อความว่าอรุณสวัสดิ์คดีลูกหมีลิลลี่ สรุปแล้วลูกหนี้ยกเลิกการไกล่เกลี่ยไม่จ่าย แถมแจ้งความกลับเจ้าหนี้และทนายความ แฮชแท็กพบกันที่ศาล นอกจากนี้ค่ะยังได้คอมเมนต์ในช่องแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมด้วยค่ะว่า ผมเพิ่งได้รับทราบจากตำรวจสน.ทองหล่อว่าลูกหนี้ของคุณลูกหมีและลิลลี่เหงียน และเจ้าหนี้รายอื่นๆปฏิเสธชำระหนี้ นอกจากปฏิเสธการชำระหนี้แล้ว ยังโต้แย้งว่าเจ้าหนี้เป็นพวกที่ปล่อยเงินกู้ผิดกฎหมาย และยังหมิ่นประมาท ลูกหนี้ได้แจ้งความเจ้าหนี้และทีมทนายความในข้อหาหมิ่นประมาทเป็นหนี้ไม่ใช้ แต่ไปจ้างทนายฟ้องเจ้าหนี้และทนายความ ฝากพี่น้องประชาชนอย่าให้คนยืมเงินนะครับ เพราะนอกจากจะไม่คืนแล้วอาจโดนดำเนินคดีด้วยครับ ทีมงานเจ้าหนี้พร้อมสู้ครับ ขอบคุณภาพข่าวจากรายการโหนกระแส เป็นหนี้ต้องใช้นะครับ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วไม่ใช้หนี้ แต่กลับเอาเงินไปจ้างทนายฟ้องกลับสุดยอดลูกหนี้แห่งปีครับ จะมีเจ้าหนี้อีกหลายคนดำเนินคดีกับลูกหนี้ติดตามกันต่อไป คำถามที่ตามมาการเป็นดาราเป็นคนดังเป็นนักการเมืองอาศัยความเป็นบุคคลสาธารณะ หยิบยืมเงินจากบุคคลจำนวนมากและไม่ใช้หนี้หรือเปล่า เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปคงต้องปรากฏในชั้นศาลครับ ด้านลูกหมีก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยค่ะว่า ทีมเจ้าหนี้เตรียมตัวติดคุก ฝากดูแลลูกหมาลูกแมวของทีมเจ้าหนี้ด้วยนะคะ